ลงแต่ของสุอะดันมาประสบปัญหาคือสุเดาเอานะว่าในบ้านสุน่ะมีค่า ขอบคุณที่เข้ามาเป็นพลังบวกพลังใจให้กันนะคะตอนนี้ก็ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว สุก็มา การเชื่อมต่อช้าลงก่อนนะทุกคนแล้วสุจะขออนุญาตลงไลฟ์เนาะให้ได้สักครึ่งชั่วโมงเพราะว่าช่วงต้นๆนะคะก็ได้คุยกับเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าช่องเนี่ยโดนปิดค่าการมองเห็นเพราะครีเอเตอร์มือใหม่ที่เพิ่งมาเปิดเพจเปิดช่องอะ่ะแต่ละคนก็คือยอดวิวตะมุตะมิเหมือนกับสุเลยอะ่ะสุก็เลยมีความรู้สึกว่าแล้วเนี่ย พอเราลบแล้วเราก็ต้องออกมาไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะคุณเนตร หลายคิดว่าน่าจะเป็นจากคลิปนั้นแต่พอไปลบนะพอไปลบ ระบบก็มาเปิดค่าการมองเห็นแต่เปิดนิดเดียวอ่ะโอ้เรามีความรู้สึกว่า จริงๆมันก็ไม่ได้อวยพร สวัสดีค่ะ เป็นสาเหตุให้ว่าการที่เราลบคลิปไปแล้วเนี่ยเราต้องมาทำการไลฟ์สดทีนี้ที่บางคนเขาเจอปัญหาเดียวกับเรานะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ออกมาไลฟ์สดเนาะเขาก็จะได้เข้าไปแก้ไขได้นะคะก็ต้องช่วยกันนะเป็นครีเอเตอร์ปีแต่หลังจากที่เมื่อวานนี้สุลดโดนลดค่าการมองเห็น คลิปทุกคลิปที่สุลงตั้งแต่เมื่อวานนี้ ระบบไม่นำส่งเลยค่ะลืมหาอะไรทานกันนะขอบคุณคุณเนตรมากเลยที่วันนี้เข้ามาในไลฟ์สดเนาะแล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ บอกว่าเจอสุอุ้ยอันนั้นไลฟ์สดให้ได้ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปถึงจะลงไลฟ์ได้นะคะไลฟ์ยี่สิบนาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยไม่ไม่นี่สวัสดีค่ะถามว่านานไหมกว่าระบบจะเปิดค่าการมองเห็นให้ อ๋อพี่โสภิตงั้นแสดงว่าใช่งั้นแสดงว่าเราเนี่ย คือ คุณอนุนี ลงเลยคือดาวลงมากเพื่อนๆไม่มีใครเห็นเลยค่ะเขาไม่นำส่งคลิปให้สวัสดีค่ะคุณน่าจะมีอะไรที่เหมือนกัน เออสวัสดีค่ะพี่ขวัญแสดงว่าเราแล้วเออพี่โสภิตไม่ใช่มีแค่พี่โสภิตคะขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านทุกบ้านนะคะที่มาในไลฟ์สดตอนนี้แล้วก็มาชมไลฟ์สดให้ย้อนหลังไว้พบกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะบ๊ายบายข้อความที่ใช้คำผิดมาตรฐานชุมชน สุก็เลยเข้าไปทำการลบ ทีนี้พอพอลบแล้วเขาก็จะเขาก็จะลดไปเรื่อยๆอืมขอบคุณมากคุณเนตรคือพอเราหาคลิปไม่เจออะพอคลิปไหนที่มันมีความแก้กันนะคะปัญหาของเราเราก็ต้องเข้าไปดูไปเช็คเองอะอืมขนาดหาเองบางทีก็ยังงงเลยว่า จะเจอคลิปไหนเจอดีมากๆเพราะว่า จะมีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆรวมทั้งสู่ไลฟ์สดก็คือยังมาให้กำลังใจ วันนี้เรานิดนึงไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่าเนาะ แต่ก็ต้องทำการไลฟ์สดนะคะทุกคนเพื่อยืนยันตัวตนแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นเนาะ แล้วก็มาเล่าประสบการณ์นะคะที่ผิดเนี่ย มันก็เลยทำให้ช่องโดนลดค่าการมองเห็นคุณเนตรขอบคุณมากๆเดี๋ยวสุจะต้องย้อนกลับไปที่คลิปนั้นด้วยเพราะว่านะคะในการพาดหัวคลิปเนี่ยที่เป็นคำต้องห้ามนะคะ ทีนี้ตอนที่สุลงไปเนี่ยคลิปก็ทางแก้ไขเนาะหาทางแก้ไขให้กับช่องตัวเองมีหลายๆบ้านนะคะที่เจอปัญหาเดียวกันกับสุนะคะทีนี้สุก็เลยทำ บางทีเราก็ต้องอาศัยความรู้อาศัยประสบการณ์จากเพื่อนที่เขามีประสบการณ์นี่แหละเอามาปรับใช้ให้กับช่องเราที่ผิดเนี่ยมันก็เลยทำให้ช่องโดนลดค่าการมองเห็นคุณเนตรขอบคุณมากๆเดี๋ยวสุจะต้องย้อนกลับไปที่คลิปนั้นด้วยเพราะว่าเออทั้งมือใหม่มือเก่าใครที่กำลังประสบปัญหาพบเจอกับการที่ช่องเนี่ยโดนลดค่าการมองเห็นให้เข้าไปเช็คคลิปเอ่อเอาไปเอาไปเป็นประสบการณ์ของเขาเนาะส่วนบ้านไหนที่เขาเจอประสบการณ์แบบเดียวกับเราอ่ะเขาก็จะได้เข้าไปแก้ถูกว่าการที่ช่องโดนลดค่าการมองเห็นเนี่ยเกิดจากอะไรยอดไลค์ที่ลดลงแบบฮวบฮาบมากนะคะน่าตกใจ นะคะหลังจากที่ปกติวันหนึ่งเราจะต้องมีคลิปได้ยอดวิว ของพี่ปัญญาพร อ๋อ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านทุกบ้านเลยนะ ผมเห็น มีฟันมะพร้าวของสุ อ๋อคุณเนตร สวัสดีค่ะพี่กิงทักทายนะคะช่วงนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงของเพื่อนๆเนาะหลายๆบ้านก็อาจจะกำลังทานอาหารอยู่ถามว่านานไหมกว่าระบบจะเปิดค่าการมองเห็นให้ อ๋อพี่โสภิตงั้นแสดงว่าใช่งั้นแสดงว่าเราเนี่ยค่าการมองเห็นจากการคลิปที่เราต้องไปหาเองเนี่ย ระบบก็ยังไม่เปิดทุกคนแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่จะเปิดขนาดสู่เนี่ยเข้าไปลบคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะสีเขียวสีฟ้าสีแดงอาจจะเป็นตรงนั้นหรืออาจจะเป็นตรงบนโพสต์นะคะให้เพื่อนๆไปย้อนดูเลยย้อนดูคลิปแต่ละคลิปค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นพลังบวกพลังใจให้กันนะคะตอนนี้ก็ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว สุก็มาเป็นพลังแรงใจ ทั้งเวลาเจอสู่ที่หน้าฟีดนะสุก็เจอนะมีพี่หลายว่าอย่างของคุณสนั่นก็คือเจอหน้าแล้วก็พยายามนะคะพอไปเจอคลิปพี่อำนวยพรบอกว่ารถเหมือนกันแต่หาไม่เจอรถมานานแล้วยังไม่เปิดเลย สู่จะบอกว่าถ้าหาไม่เจอช่องจะโดนล้านก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ยี่สิบเก้านาทีแล้วแป๊บเดียว <laughs> ลุ้นว่าจะให้แล้วก็พยายามนะคะพอไปเจอคลิปพี่อำนวยพรบอกว่ารถเหมือนกันแต่หาไม่เจอรถมานานแล้วยังไม่เปิดเลย สู่จะบอกว่าถ้าหาไม่เจอช่องจะโดนคุณมากๆเลยนะคะที่ระบบเนี่ยนำส่งให้คุณเนตรขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆทานข้าวกลางวันด้วยนะคะทุกท่านทุกไปไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือคลิปเนี่ยระบบก็ไม่นำส่งนะคะ พอระบบไม่นำส่งอะต่อให้เราผ่านการสร้างรายได้แล้วเนี่ย พอระบบไม่นำส่งมันก็ไม่ได้วันครึ่งครึ่ง ครึ่งบ่ายอะประมาณสักบ่ายกว่าสู่ไปเจอคลิปนี้ ลืมหาอะไรทานกันนะขอบคุณคุณเนตรมากเลยที่วันนี้เข้าในสดเนาะแล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ บอกว่าเจอสูอุ้ยอันนั้นนะภัยอะ น่าจะเป็นคลิปนั้นเพราะว่ามีการพลาด สุก็เลยไปเช็คคลิปนะคะไปเช็คคลิปดูแล้วทีนี้ก็เดาเอานะคะทุกคน <coughs> เหลืองติดแดงแล้วพอลบปุ๊บไปเจอแล้วลบปุ๊บแล้วระบบก็กลับมาเปิดเหมือนเดิม อันนี้คือไม่ใช่อย่างนั้นนะ พอโดนลบแล้วสุก็ยังลงคลิปปกติอยู่นะคะทั้งคลิปสั้นคลิปยาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังต้องส่งงานของเราให้สม่ำเสมอ คลิปออกมาเพื่อที่จะเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟัง แล้ววันนี้ก็มา แบ่งปันประสบการณ์ในไลฟ์สดอีกทีนึงนะคะจะให้เนี้ยพอสู่ไลฟ์สดแล้วเนี่ยมีเพื่อนเข้ามาแล้วก็สุวะได้เห็นข้อความเพราะเมื่อวานเนี้ยช่องสู่เนี่ยโดนคือโดนเอ่อ บางทีเราก็ต้องอาศัยความรู้อาศัยประสบการณ์จากเพื่อนที่เขามีประสบการณ์นี่แหละเอามาปรับใช้ให้กับช่องหลังปันกันเนาะจะเผื่อเผื่อนะคะเพื่อนๆบ้านไหนที่เจอปัญหาเดียวกันนะคะก็จะได้เข้าไปแก้ไขกันเนาะ การลดคือได้เจอประสบการณ์กับช่องตัวเองก็เลยอยากจะแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ว่า ถ้าเราเจอไว้แก้ไขได้เร็วไม่ค่อยได้มีเวลาแล้ว ก็เลยขออนุญาตนะคะมาขึ้นเวทีตรงนี้เนาะ เอ่อของของของพี่โสภิตน่าสู่เมื่อเช้าก็ยังเจออยู่นะเห็นสักเท่าไหร่เลย อืม ก็เลยต้องออกมาไลฟ์สดแล้วก็ช่วงนี้อาจจะต้องไลฟ์สดทุกวันเพื่อยืนยันให้พยายามกลับไปนะคะกลับไปดูคลิปของเราเนี่ยเก่าๆเลย ถ้าเราเจอไวหมายถึงว่าถ้าเราสังเกตว่าช่องเราโดนลดค่าการมองเห็น ก็ไม่ได้คิดว่าระบบคือจะปิดปิดค่าการมองเห็นแบบขนาดนี้เพราะว่า ช่วงไหน อย่างของสู่สู่โดนเมื่อวานนี้เนาะโดนลดค่าการมองเห็นเมื่อวานสู่รีบรื้อเช็คคลิปตั้งแต่เมื่อวานเลยว่ามีอันไหนบ้างที่เราทำแล้วแต่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆแบบว่าเอะใจได้เร็วหมายถึงว่าเอ๊ะวันนี้ช่องเราโดนลดค่าการมองเห็นให้ย้อนกลับไป สองถึงสาม วันตัวตนนะคะเพื่อเปิดช่องเนาะเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเราด้วยเพื่อนๆที่เจอปัญหาก็ นี่แหละทุกคนมาไลฟ์สดนะคะ นอกจากทั้งมือใหม่มือเก่า ใครที่กำลังประสบปัญหาพบเจอกับการที่ช่องเนี่ยโดนลดค่าการมองเห็นให้เข้าไปเช็คคลิปเลยว่าเรามีคำพูด นะคะ หรือมีข้อความที่สุ่มเสี่ยงในการผิดต่อกฎมาตรฐานชุมชนก็จะไม่ได้ก็จะไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆแล้วค่ะ เพราะว่ามาเล่าประสบการณ์แบ่งแบ่งปันกันทุกคนก็จะได้หาทาง หา ภัยอ่ะ น่าจะเป็นคลิปนั้นเพราะว่ามีการพลาด ตอนนี้ช่องสูนะคะโดนลดค่าการมองเห็นอยู่เนาะสูก็อาจจะออกมาไลฟ์สดนะคะทุกๆวันเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องตัวเองค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นพลังบวกพลังใจให้กันนะคะตอนนี้ก็ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า